คุณเองเคยเป็นไหมคะ เวลาที่ตั้งใจจะทำอะไรสักอย่าง พอทำไปได้สักระยะ แล้วมีคนมาบั่นทอนกำลังใจ อาจจะมาบอกว่าคุณทำไม่ได้ หรือคุณทำไปแล้ว คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วคุณก็คิดที่จะล้มเลิก แล้วก็เลิกทำไปกลางคันเอาซะดื้อๆ ถ้าคุณเป็นคนนั้นก็ไม่แปลกหรอกค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เองก็เป็นแบบนั้นค่ะ ที่พอตั้งใจจะทำอะไรบางอย่าง ก็รู้สึกว่าตัวเองน่าจะทำไม่ได้ และทำไม่สำเร็จ ก็ล้มเลิกไปซะก่อน แล้วเราจะมีวิธีการไหนไหม ที่จะทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนมีวินัย และไม่ล้มเลิกอะไรง่ายๆแบบนั้น เราลองมาดูนะคะว่าถ้าใช้วิธีการเหล่านี้จะสามารถสร้างวินัยให้เราสามารถที่จะทำอะไรให้สำเร็จได้หรือเปล่า ข้อที่หนึ่งค่ะ คุณจะต้องมีกิจวัตรประจำวัน หมายความว่าคนเราเนี่ยเป็นคนหรือว่าเป็นมนุษย์ที่จะต้องมีกิจวัตรค่ะ ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบไม่มีแบบแผน ไม่มีกิจวัตร ในวันหนึ่งล่องลอยไปเรื่อย เราจะต้องเริ่มสร้างกิจวัตรที่จะพาเราไปถึงเป้าหมาย ลองเขียนหรือลองกำหนดออกมาก็ได้ค่ะว่าในวันหนึ่งๆเราจะทำอะไรที่จะทำให้ตัวเราเองเข้าใกล้เป้าหมายได้บ้าง ข้อที่สองค่ะ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน คำว่าตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนหมายความว่าอย่าตั้งลอยๆ และต้องตั้งให้ชัวร์ว่ายกตัวอย่างกำหนดไปเลยให้ชัดเจนว่าจะต้องมีรายได้ หนึ่งแสน บาทภายในหนึ่งเดือน หรือบางคนอาจจะบอกว่าจะต้องลดน้ำหนัก ห้า กิโลภายในสองเดือน หรือบางคนอาจจะตั้งเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่ที่กำหนดไปเลยทั้งเป้าหมายและระยะเวลา หลังจากนั้นเราค่อยย่อยเป้าหมายออกเป็นอ่าเล็กๆนะคะ ย่อยเป้าหมายออกเป็นขั้นเล็กๆ แล้วก็ค่อยเริ่มทำมันอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม จัดลำดับความสำคัญ เราต้องแยกให้ออกว่าสิ่งไหนเป็นเป้าหมาย และก็ถ้าเราจัดลำดับความสำคัญ เราทุ่มเทไปกับสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ และสิ่งที่สำคัญให้เราเลือกที่จะทำก่อน มันจะส่งผลให้เป้าหมายของเราสำเร็จได้ไวกว่าค่ะ ข้อที่สี่ เราจะต้องเป็นคนที่รู้จักจัดสรรเวลา ทุกคนมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งทุกคนทราบดีอยู่แล้ว แต่คนที่มีวินัยจะใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า จะไม่ปล่อยเวลาเอ้อระเหยไปกับเรื่องไร้สาระค่ะ ข้อที่ห้า คุณจะต้องทิ้งนิสัยที่แย่ๆ แน่นอนว่าชีวิตคนเรามีทางเลือกเสมอว่าในแต่ละวันเราจะทำกิจกรรมอะไร แต่บางคนเลือกที่จะใช้กิจกรรมนั้น เช่น เอ่อ อาจจะเข้าสู่โลกโซเชียล ไถฟีดอยู่ในบางแอปพลิเคชันนานจนเกินไป แทนที่จะเอาเวลานั้นไปออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นคำว่าทิ้งนิสัยแย่คือ คุณต้องสร้างนิสัยใหม่ เช่น คุณอาจจะไปวิ่งออกกำลังกาย แทนที่คุณจะเอาเวลาไปไถฟีด อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ข้อที่หก คุณจะต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยอมรับได้เลยค่ะว่าคนทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง และไม่ว่าคุณจะทำอะไร จะทำถูก ทำผิด คนที่จะรับผิดชอบสิ่งนั้นคือตัวคุณเองเท่านั้นค่ะ เลิกโทษคนอื่น คุณอยากได้ผลลัพธ์ที่ดี คุณก็ต้องลงมือทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์ สิ่งที่สร้างวินัย ไม่ใช่วันๆคุณจะทำแต่เรื่องไร้สาระ ถ้าเป็นแบบนั้นชีวิตมันจะดีขึ้นได้ยังไงอะคะ ข้อที่เจ็ด ยึดมั่นกับเป้าหมาย แม้ว่าบางวันนะคะ คุณอาจจะไม่ได้อยากทำสิ่งนั้นเลย สิ่งที่ยากที่สุดของการจัดการวินัย นั่นก็คือความสม่ำเสมอค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถมีแรง มีอารมณ์ หรืออยากจะทำในสิ่งนั้นๆทุกวัน เป็นไปได้ยากมาก บางวันบางคนก็อยากทำ บางวันก็ไม่อยากทำ แต่ให้คุณจำเอาไว้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จ เขาทำทุกวันแม้ในวันที่เขาไม่อยากทำค่ะ ข้อที่แปด คุณจะต้องกำจัดสิ่งที่มันทำให้คุณออกห่างไกลจากเป้าหมาย กำจัดสิ่งต่างๆที่มันไม่ได้ทำให้คุณใกล้เป้าหมาย สิ่งที่รบกวนสมาธิ หรือสิ่งที่มันล่อตาล่อใจคุณ ทำให้คุณวอกแวก คุณเองจะต้องเป็นคนสร้างสภาพแวดล้อม ปิดการแจ้งเตือนบางอย่างที่มันจะทำให้คุณออกจาก เอ่อ เป้าหมายของคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องกำจัดมันค่ะ และข้อที่เก้า คุณจะต้องเป็นคนที่มีความสุขในระยะยาว หมายความว่าสิ่งที่ให้ความสุขทันทีทันใดบางทีมันอาจจะไม่ยั่งยืน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณเป็นคนติดกาแฟ คุณดื่มกาแฟหนึ่งแก้ว คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขในขณะนั้น หรือบางคนอาจจะติดบุหรี่ คุณได้ดูดบุหรี่ในตอนนั้น แล้วคุณก็คิดว่าคุณมีความสุขแล้ว แต่จริงๆแล้วความสุขมันต้องยั่งยืน แล้วก็อยู่ในระยะยาวค่ะ ยกตัวอย่าง คุณออกกำลังกาย แน่นอนว่าไปวิ่งออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมง ไม่ได้ทำให้น้ำหนักลดลงในทันที แต่เชื่อว่าถ้าคุณออกกำลังกายทุกวันสม่ำเสมอ น้ำหนักของคุณจะลด สุขภาพของคุณจะแข็งแรง เพราะฉะนั้นคำว่าคุณจะต้องหาความสุขระยะยาว คือคุณจะต้องมองให้กว้าง มองให้ไกลค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ คือคุณจะต้องเรียนรู้จากช่วงเวลาที่ยากลำบาก หมายความว่ามันจะมีบางช่วงที่คุณจะรู้สึกท้อแท้ ช่วงที่คุณจะต้องรู้สึกว่าเบื่อ ช่วงที่แบบว่าคุณทำมาตั้งนานแล้วทำไมไม่เห็นผล คำว่าทำมาตั้งนานของบางคนก็คือ สามวัน ห้า วัน หรือเต็มที่ หนึ่ง เดือนหรือ สาม เดือน ทั้งๆที่ช่วงเวลาเหล่านั้นนะสำหรับบางคนมันยังน้อยไปซะด้วยซ้ำ คนที่มีวินัยที่เข้มแข็งจริงๆ คือคนที่เขาจะกัดฟันสู้ ฟันฝ่าผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นให้ไปได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นช่วงที่ยากลำบาก คุณจะต้องสามารถที่จะใช้บทนี้เป็นบททดสอบ หรือว่าเป็นบทที่ใช้ในการพัฒนาตนเอง ให้คุณสามารถที่จะผ่านเป้าหมายตรงนี้ไปให้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นครูเก๋ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะสามารถพัฒนาตนเองและผ่านมันไปได้ สวัสดีค่ะ